นั่นคงไม่ใช่คนแน่ทนายไม่
สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักและชื่นชอบกับตัวเลข เพื่อจะนำไปเสี่ยงโชคทุกๆท่านนะครับคลิปนี้เป็นคลิปหวยฮานอย
วิทยาศาสตร์ไม่มีเมตตา
ขั้นเทพทั้งสามฮานอยนะครับทั้งสามฮานอย อย่าลืมนะครับ พระป่าสร้างโบสถ์ยังรอท่านผู้มีน้ำใจอยู่ เมื่อวานก็ มีคนโอนเข้ามา สมัครสมาชิกกับผมท่านละสองร้อยกับ กับสี่ร้อยนะครับ แต่ว่าโอนเข้าบัญชีของธนาคารออมสิน เป็นบัญชีพระป่าสร้างโบสถ์ ผมก็เลยไม่ได้ตังค์เพราะว่า บัญชีนี้ ไม่ว่าท่านจะโอนด้วย ข้อ จุดประสงค์ใดถ้าโอนเข้ามาบัญชีนี้ ผมจะ นำไป สร้างโบสถ์ทั้งหมดครับสร้างโบสถ์ทั้งหมดถึงท่านจะโอนผิด แต่ผมก็ยินดีด้วยครับที่ว่าผมจะได้เงินจำนวนนี้ซึ่งเป็นเงิน ค่าสมาชิกหรือว่าท่านให้ผม ช่วยค่าเน็ตแต่ว่าโอนเข้าบัญชีนี้ผมทำบุญหมดนะครับส่วนบัญชี ที่จะโอนสมาชิกเป็นค่า เน็ตค่าอะไรนั้นผมมีอีกบัญชีหนึ่งนะครับ ใคร ที่ฟังอยู่ก็โปรดเข้าใจตามนี้นะครับเมื่อวานหวยฮานอยเข้า
ดินแดนมหัศจรรย์ มันอาจจะเชื่อยาก แต่ดูที่เราเชื่อ
เข้าข้างล่าง
ซอฟต์ฟีนิกซ์มาก พวกเขาไวไม่ใช่เล่นนะ
อันนี้ของฮานอยปกตินะครับผมให้วิ่งรูด สี่กับแปดหวยออก ศูนย์ สี่ สาม และข้างล่างหนึ่ง หนึ่ง ก็สี่ก็เข้า รูด บนครับแต่ถ้าว่าใครเอาแปดไปรูด แล้ววิ่งสี่ สี่ผมเน้นให้วิ่งบนอย่างเดียวนะครับ สี่ ไม่ว่าจะเป็นสี่หรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าท่านวิ่งต้องวิ่งบนอย่างเดียวนะครับโอกาสวิ่งบนนั้น มันถูกมากกว่าวิ่งล่างนะครับวิ่งล่างได้ตังค์เยอะแต่ว่า โอกาสถูกมีน้อย หนึ่งในสามส่วนข้างบนนั้น มีโอกาสถูกเยอะนะครับ โอกาสถูกเยอะ ก็พูดไม่ถูก <laughs> <laughs> ศูนย์สี่สามหนึ่งหนึ่ง เมื่อวันก่อนนั้น ฮานอยพิเศษก็ออกศูนย์สี่สามและหนึ่งหนึ่ง ห่างกันแค่วันเดียวออกสองครั้งนะครับออกสองครั้ง <laughs> ใครๆก็จับจุดไม่ถูก <laughs> ก็เหมือนกับ ศูนย์แปดวันนี้ศูนย์แปดล่างศูนย์แปดบน อีกวันหนึ่ง ฮานอยธรรมดา ก็ออก หกเก้าล่างหกเก้าบน <laughs> ติดติดกันติดติดกัน <laughs> แปลกแต่จริงนะครับแปลกแต่จริง ส่วนฮานอยธรรมดาเอ้ย วี ไอ พี เมื่อวานก็ ผมให้รูดวิ่งสี่กับแปด หวยออกห้าสี่ล่างนะครับห้าสี่ล่างก็เข้ากันตรงๆ <laughs> เข้ากันตรงๆใครที่เอาไปรูด สี่บนล่างก็รับรับตังค์นะครับรับตังค์รับค่ากับข้าว สอง ไปอยู่ข้างบนนะครับไปอยู่ข้างบนสองสามศูนย์ออก ข้างล่างห้าสี่ ส่วนอันนี้ลืมไป เมื่อวานฮานอยปกติเข้าสามตัวด้วยนะครับเพราะว่า หวยออกศูนย์สี่สามเพราะว่าถ้าท่านทำสามตัวศูนย์จะต้องอยู่ในนี้ด้วย ศูนย์เนี่ยอยู่ศูนย์สี่สามศูนย์ อะไรอ่ะ ศูนย์สี่แปดศูนย์ แปดสามศูนย์เก้าสี่อะไรพวกนี้มันต้องมันต้องมันมาโดนทั้งหมดนะฮะถ้าเอาเลขหกตัวไปทำ มันจะได้ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ดชุดนะครับ ส่วนฮานอย วันพรุ่งนี้ <laughs> ฮานอยวันพรุ่งนี้ พิเศษนะครับพิเศษเด่นหกหนึ่งห้าศูนย์ หกหนึ่งห้าศูนย์ เลข ที่อยู่ในชุดสองตัวที่เน้นไว้ก็คือหกหนึ่ง หกเก้า หกศูนย์ หกห้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งห้าและศูนย์ห้านะครับฮานอยพิเศษ ส่วนฮานอยธรรมดา เด่นก็คือเจ็ดหนึ่งหกสอง ก็ไม่ได้ทาสีไว้ให้นะครับไม่ได้ทาสีเพราะไม่ใช่ช่าง <laughs> ก็หนึ่งสองหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด เจ็ดสองเจ็ดหกและ สองหกนะครับและสองหก ฮานอย วี ไอ พี วันพรุ่งนี้ <laughs> ฮานอย วี ไอ พี วันพรุ่งนี้ เด่นห้าหนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับเด่นห้าหนึ่งเจ็ดศูนย์ก็มีหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์เจ็ด เจ็ดสองและ หนึ่งหนึ่งนะครับเผื่อฟลุกมันจะ ออกมาทีละหน่อยละหน่อยละหน่อยถ้าก็ตามตามไว้หน่อย <laughs> ค่ากับข้าวค่ากับข้าว ใครที่อยากจะได้เลขรูดเลขวิ่ง ก็ไลน์ไปหาผมนะครับไลน์ไปหาผม ไลน์ไปหาผม สองร้อยบาท เดือนละนะครับหน่อยหนึ่งสองร้อยบาท คลิปนี้ โปรดดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับโปรดดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อย่าลืมนะครับ เลขวิ่งสองตัว เลขที่ผมให้เด่นสองตัว ใน กลุ่มหวย ฮานอย อีกตัวหนึ่งท่านเอาไปรูดอีกตัวหนึ่งท่านเอาไปวิ่งนะครับ ถ้าท่านจะเจาะก็เจาะในชุดที่ วง และ แต้มสีไว้นะครับถ้าท่านจะเจาะ ถ้าท่านเจาะท่านมีโอกาสสองเด้งนะครับ ท่านเจาะด้วยรูดด้วยถ้าเข้าตัวเจาะท่านรับสองเด้ง และถ้าเข้าตัวรูดด้วยท่านก็รับสามเด้ง มันมีสามเด้งถ้า สามเด้งสี่เด้ง แล้วแต่ท่านนะครับแล้วแต่ท่านแล้วแต่ดวงของคน อย่าลืมนะครับอีกตัวหนึ่งเจาะอีกตัวหนึ่งรูดอีกตัวหนึ่งวิ่งวิ่งให้วิ่งบนนะครับให้วิ่งให้วิ่งบน ท่านจะเอาหน่อย ใด หน่อยหนึ่ง ในสามห้าหน่อยนี้นะครับ ไปเล่นก็ได้ ไปหาค่ากับข้าวนะครับหาค่ากับข้าวร้อยสองร้อย เอาแค่หน่อยเดียวนะครับเอาแค่หน่อยเดียว
คาร์โลแคปปี้
เลือกเอานะครับเลือกเอาอย่าไปเล่นทั้งสามหน่อยโอกาสแพ้เยอะโอกาสแพ้เยอะโอกาสถ้าหน่อยเดียวนี่ โอกาสแพ้มีครับแต่น้อยผมบอกตรงน้อย ใครที่เชื่อผม
ฉันเป็นพ่อของนาย
มีโอกาสได้ค่ากับข้าว บ่อยๆนะครับ คลิปนี้โปรดดูเพื่อความบันเทิง หวยมีผิดมีถูกใครจะรู้นะครับผมก็ไม่รู้ตามดวงนะครับ <laughs> ขอบคุณครับสวัสดีครับ